Bikini News
Speed Channel ขอเสนอเก้าอี้ทรงมอเตอร์ไซค์คลาสสิกนำไปเป็นของตกแต่งบ้านหรือร้าน สวย เท่ เก๋ไก๋ ไม่เหมือนใคร มี ห้า ลายให้เลือกสรร ลายทรงยูเนียนแจ็ค ลายธงชาติอิตาลี ลายพื้นส้ม ลาย เจ็ดสิบหก ลายสุนัข เพียงแค่ตัวละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นรีบเลย ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก ที่ Speed Channel ที่เดียวเท่านั้น
ซีโฟร์มอเตอร์สปอร์ต
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ For Film อีกเช่นเคยค่ะ กับรายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะ For Film จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับอุรานมีอาค่ะ มอเตอร์ไซค์พ่วงที่ดีไซน์สวยสุดคลาสสิกเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขานำเข้าจากประเทศรัสเซียค่ะ จะเป็นยังไง น่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนไปชมพร้อมกับ For Film เลยค่ะ
รัสเซียเป็นประเทศหนึ่งค่ะที่มีค่ายรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองอยู่ไม่น้อย ซึ่งถึงแม้จะไม่เด่นดังแต่หลายครั้งมันก็ได้ถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆ และล่าสุด อูราน ค่ายมอเตอร์ไซค์สัญชาติรัสเซียก็ได้เผยผลงานชิ้นใหม่ล่าสุด ที่ผสานเอาความสวยงามแบบคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีอันทันสมัย ได้อย่างน่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ มอเตอร์ไซค์ดังกล่าวค่ะมีชื่อว่าอูรานเมีย ชื่อของมันหมายถึงโลกและสันติสุข และยังตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองให้กับยานอวกาศ ที่เกิดจากการร่วมมือกับรัสเซียและยุโรป ชัตเทิลมีอาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนค่ะ ดีไซน์ของอูรานมีอาเป็นรถมอเตอร์ไซค์ทรง naked โดดเด่นด้วยไฟหน้าดวงกลมพร้อมกระจกกันลมขนาดพอเหมาะ ซุ้มล้อหน้ายกสูง โช้คอัพด้านข้างโชว์เครื่องยนต์แบบเต็มๆ พร้อมท่อไอเสียคู่ ลงตัวสวยงามกับชุดสีขาวเมทัลลิกเป็นอย่างมากค่ะ ตัวรถพ่วงที่นั่งข้างหรือ sidecar มาพร้อมไฟส่องสว่าง แอล อี ดี เก็บพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่ภายในตัวรถค่ะ ด้านระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ สอง สูบ ขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ให้กำลัง สี่สิบเอ็ด แรงม้า จับคู่กับเกียร์ธรรมดา สี่ สปีด พร้อมเกียร์ถอยหลังและเพลาส่งกำลังเครื่องยนต์ไปยังรถ sidecar ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นโช้คอัพแบบ Leading Link ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมอเตอร์ไซค์ที่ติดตั้ง sidecar ส่วนด้านหลังเป็นสวิงอาร์มคู่ ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ได้เป็นอย่างดีค่ะ ด้านระบบเบรกล้อหน้าใช้ดิสเบรกจาก Brembo ส่วนด้านหลังเป็นดิสเบรกเช่นกันค่ะ อูรานมีอาจะผลิตออกมาเพียงแค่ ยี่สิบ คันเท่านั้น และมีราคาจำหน่ายคันละ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ถูกอกถูกใจคอสองล้อพ่วงกันอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมเล่าคะสำหรับเจ้าอูหลานมีอาตัวนี้ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของ For Film ลงแล้วละค่ะ พบกับ For Film ได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะจากลากันไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆ แบบนี้นะคะ จาก ซี โฟร์ Motorsport นั่นเองค่ะ และพบกับ For Film ได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้กับรายการ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระค่ะ
But do remember from the start, sometimes we play along. No chat, expensive cars, just a friendly talk. Sweet talk, real piece of you. That is what we want. Mm. Do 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 do.